นายก ลงพื้นที่ด่านคลองลึกจังหวัดสระแก้ว รับฟังปัญหาผู้ค้าในพื้นที่หลังยกระดับเข้มงวดชายแดนไทยกัมพูชาประชาชนรอให้กำลังใจมอบดอกกุหลาบแดงส่วนกลุ่มต้านปักหลักทางเข้าด่านยกป้ายไล่ นายกทรราช-ชั่วทั้งโคตร-ขายชาติแผ่นดิน
รับใช่ไหมจ๊ะ อะไรนะครับคุณป้า